เสียงนี่แบบว่าอูอีอูอีนะเอลเสียงอูอีอ่าดังๆนะพูดดังๆนะดังแล้วนะเนี่ยเอโอเคแบบเนี้ยดังอ่ะเอลนะคะเอลดังเอลนะเอลมันจะมีสองสองเสียงนะคะไลไลเอลนะคะจะเป็นเสียงเล่เล่นะคะมันจะอยู่ข้างหน้าเลอะเล่ลิ้นแตะพินานนะคะอ่าดังดังเอลจะเป็น อมันจะเป็นกระดกลิ้นขึ้นมาแบบนี้เอาเอามันไม่ได้ออกเสียงเป็นลนะมันออกเสียงเป็นโอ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 แออโออออ

and, and but and band and at at, at At, at but at and at, at. At, at bed Bad, bad. In, in, bad, ban. Band. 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 Bat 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 in case and clerical cook, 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 Apple. cook, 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 Cab. Cab. แคนอ่าแคนเอ่อโอโอเอ่อโอโอคือโอเข่าเข่าเบาๆนะเข่าอย่างเดียวไม่เบาเข่าเอ็ดทูเอ็ดทูเอ็ดเอ็ดทูเอ็ดทูเอ็ดเอ็ดแคทเอ็ดแคท เอ็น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 อเอเคเลองดูสิคะแอปแอปเบอรแอปเอร์แอปแอปเบอร์แอปเอรแอปแอปเอแอปเบอร์แอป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 

ทำแบบนี้เลยอะให้มันได้แบบจังหวะแบบนี้เลยแอบเบิร์ดแอบเบิร์ดแอบเข่อแอบแคบแบบเนี้ยเนี่ยทําจนมันมันได้จังหวะเนี่ยข้างหลังสะกดสองทีแล้วก็เอาข้างหน้ามาคั่วอีกทีนึงแอบเบิร์ดแอบเบิร์ดแอบเบิร์ดแอบเข่อแอบแคบเข่อแอบิร์ดแอบเข่อแอบแคบ

อ่ะก็จะโยงเข้าไปข้างหน้าข้างหลังใช่ใช่สองสองจังหวะแบบเนี้ยเป็นเป็นเหมือนกัาเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเสียงเฉยๆนะคะอ่าพอจับจังหวะแบบนี้ปุ๊บปากมันจะไปอัตโนมัติถ้าพี่ไปอัตโนมัติแล้วปากเข้าที่อ่ะนะคะถ้าเราจาไม่ได้เราก็อ๋อเหมือนที่ครูสอนแอดเนแอดเนแอนอย่างเงี้ยมันก็จะสะกดได้เนี่ยเวลาเวลาเวลาครูครูให้ครูครูนำนะ พี่ก็จับจังหวะแล้วนำตามเลยแอบเบอร์แอบเบอร์แอบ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 เออเกอแอบแก็บแอบแก็บแอบดืแอบดื้อแอบแอบแอบเกอแอบแก็บแอบเกอแอบแกอบแอบเกอแอบแกอบแอบเกอแอบแก็บ egg, the at gap egg, gap egg, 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 egg,

ให้คิด่ะให้คิดเหมือนเหมือนเหมือนเราลองเพลงอ่ะให้จับจังหวะนะคะถึงเราจะสะกดไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเราจับจังหวะแบบนี้เราฝึกไปแบบนี้ปากเราจะได้นะถ้าปากได้ออกเสียงได้อ่ะมันมันจะฟังได้แล้วมันจะพูดได้นะคะเออต้องต้องเอาปากให้แบบเสียงเอฟนะคะเสียงเอฟเอดดูเอดดู And the no, but add and. And. And so at at. <laughs> fat, X. <laughs> <And>. but add fat. Add, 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 and add, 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 F sĩ bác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  sĩ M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 , M. M, M. Chữ, M, jam. Chữ, M jam. N N แอปแอปแจ๊บอ่าเจอแอปแจแอคเกอร์แออแอปแเอแอปแแลลนะคะลแตรพานนี่เป็นลายอข้างหน้านะะออกเสียงเป็นเล่เล่ได้แอปแอปเบอร์แอปแอป a บอแอปบอร์แอปแอปแอ

The add net, add, ah, at, add, add, and, and, the net, ah, ibu bapa, nong, rong, dulu, siapa? Apple, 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 ibu bapa, add, de, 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 di, add, di, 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 di,

เล l ลลลนื้อนือนื้เนออปากได้นืเนื้อเพราะว่าเสียงมันออกสมอกเนืนอเนอนื้เนืเนอเนื้น้อ้อเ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 ออ

เอาประกบนะคะแล้วเอารูมออกมาเบาๆแอดเดอร์แอดเพอร์แอดเพอร์แอดแพดแอดเอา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 เพอรเอาเอาเอา

แอดแพดแอดเออเออหัวเรีหปากนะคะเออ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 แอกแอกแอปแอกแอกแอปเออเออแอปแร็ปเออแออแอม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 แรม

อแร็ปอะ t รออแอดทีนะคะลินแต่พดานะทีทีนะคะทีเอบรเอบอบเอเอบแ็เอบรเอเบออเบอร์เอเบอรเอเบเอเบอรเอเบอร์บเอบอรเอบรเบอร์เอเ่อร์เอรบเเบเบบเเเเร ปากเราให้มันแบบออกให้มันวางตำแหน่งปากถูกนะคะแอบเบอร์แอบเบอร์แอบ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 แอแอบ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  Egg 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 to aga tag egg and tag an an and an To an an apple apple app apple apple App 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 X. X.

at pet, Hmm. Look, Look at Hmm. and mm. ram, M. ram. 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 ram

แอปเปิลเบิร์ร์เบิร์รเบิร์ร์เบิร์ร์เบิร์ร์เบิร์เบิร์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 เบิรเบิร์ร์เบิร์ร์เบิรเบิร์ร์เบิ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 ร์ร์เบิร์ร์เบิร์เบิร์ร์เบเบิรเบิร เบอร์เอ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 อเอออออ่าหน้ามาทางนี้แล้วเปลี่ยนเสียงแล้วนะเออแอปเธอแอปเธออเออืมอเออเออ อืมเอ็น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 เนอเนอนอเถอเถอเป็นทีเอ็นเอ็นอ้าปากนิดแต่ดีดานแล้วก็เนอเอ็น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 

แอปเปิลแอปเปิลแอปเยอะแอปแยบเยอะแอปแยบยังซีนะคะแอปเกิร์แอปเกิร์แอปแอปเกิร์แอปเกิร์แอปเซ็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 ป Apple Apple App Apple Apple App Zap Zap Apple Apple App Apple Apple App The the app. the Ah, easy. Ah, Okay. in. L, L, L. Well. In end. when. It's, at end. At T. At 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 the end. When. Work work Echo echo X X okay. X X wax Okay. was yeah Yes. Yeah. Echo yeah. yeah. okay. yeah.

แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลแอปแอปยงเคนะคะลิ้นแต่เคนะเออไม่ใช่เคเป็นเคเคเคนะเคอ่ะคะคุณวิอันยูนิตวินะคะยูนิตยูนิตสนะคะอนะคะสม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 ไอโอ แต่ลิ้นออกเสียงอวอเขาเรียก er ว่าเมื่อกี้สอนไปอะ่ะดักเอลนะคะเขาเรียกดักเอลที่ดักเอลคือทิ้ท้ายเสียงนะคะอวออมันจะออกอว้นิดนึงนะคะฉะนั้น I อโอไอโ l ไอโอนะคะสม I อโอส l ไอ s อสมไอโอใช่สมไอโอสมไอโ Snuff, snuff. Snuff, snuff. Aker, acre, egg. Aker, acre, egg. Snuff eggs, snake. Snuff eggs, snake. I owe. I, -O. I -O. Smile. Smile. Oak, oak, oak. Oak, oak, oak. smok smok. smoke. Summer Egg, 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 egg. Snake, egg. egg, snake. Snake, egg, snake. Oh, oh. No, oh, snow. oh, snow.